วันนี้นะครับ ช่างซ่อมจักรก็จะพาท่านผู้ชมมาดูตลาดดินแดงนะครับ ตลาดที่มี ผู้คนชุกชุมนะครับ ตรงนี้คือ ผู้คนเยอะนะครับ เป็นตลาดที่ขายพวกของกินนะครับ พวกกับข้าวพวก ข้าวแกงข้าวอะไรใส่ถุงอาหารใส่ถุงประมาณนี้ของทอดของปิ้งประมาณนี้นะครับ น้ำพริกแจ่วอะไรนี่ครับ อันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ เดินไปข้างหน้าก่อนนะครับ ตอนนี้เพราะว่า เราเริ่มจากท่อนกลางครับ เราจะลองย้อน ไปข้างหน้าว่าตลาดนี้คนจะเยอะขนาดไหนนะครับ นี่แหละครับประมาณนี้นะครับ มีพวกผักนี่ก็ เยอะครับผัก หมูเห็ดเป็ดไก่ตามท้องตลาดก็มีนะครับ ตรงนี้มันต้องมีอยู่แล้วนะครับ ตลาดนี้เดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมเดินไปเรื่อยๆนะครับ พวกผักนี้ คืออาหารนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยแพงนะครับ ตามที่ สำรวจมานะครับ ดูผู้คนนะครับ ผู้คนตามที่สายตาของท่านผู้ชมดูนะครับ ผู้คนนี่ไม่ใช่น้อยนะครับ เพราะว่าเดินกัน เป็นเส้นทางที่เดินไปออกกำลังกายที่สนามไทยญี่ปุ่นได้นะครับ เพราะว่าเส้นนี้เดินทะลุไป สนามออกกำลังกายได้นะครับ ผู้คนก็จะเดินเล่น เพราะว่าถ้าเดิน ซอยนี้มันก็จะตรงเข้าไปที่ศูนย์ ออกกำลังกายนะครับ ตรงนี้ ของที่เอามาขายตรงนี้ก็จะมีประปรายนะผสมกันนะครับ พวกก็มีเสื้อผ้าของเด็กของผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ข้างๆของตลาดที่เราเดินไป แต่คนเยอะจริงๆนะครับ ตลาดนี้ ดูผักนะครับ พ่อค้าแม่ค้าแผงใหญ่มากนะครับ ผักร้านนี้มีคนขายหลายคนนะครับ รวมกัน นะครับ มันจะยาวเป็นต่อกันไปถึงผลไม้นะครับ โซนประมาณนี้ก็จะมีฝั่ง มองดูฝั่งซ้ายนี่จะมีพวกร้านน้ำพริกนะครับ พวก อันนี้คือ น่าจะเป็นอะไร ของทอดนะ ดูไม่ชัด นี่เราเดินทะลุไปข้างหน้านะครับ ตอนนี้ วันนี้มันเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เพราะว่าตอนประมาณใกล้พลบค่ำฝนมันสาดลงมานิดหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้คนเดินไม่ขาดสายนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน ที่ 5นะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ หลังจาก ถ่ายเสร็จก็ลงคลิปเลยนะครับ วันนี้เลยนะครับ ก็มีเสื้อผ้าประปนกันไปนะครับ เราเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะไปถึงข้างหน้าว่าจะมีอะไรขายให้ท่านผู้ชมที่ไม่เคยมาดูนะครับ อันนี้มาถึงข้างหน้าแล้ว ถึงข้างหน้ากันแล้วนะครับ นี่ใกล้จะไปถึงข้างหน้าแล้ว เพราะว่าโซนข้างหน้านี้ คนก็จะมีประปรายนะครับ เพราะว่าคนจะไปออกันอยู่ด้านหลังกลางๆท้ายๆช่วงนั้นนะครับ ตัวทีคนจะเยอะ ผมไม่ได้เดินไปข้างหลังนะครับ นี่เขาขายอะไรอาหารทะเลนะครับ ตรงนี้ หอยแมงภู่หอยลายประมาณนี้นะครับ ผลไม้แตงหมอกแตงโมมีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ตลาดนี้ก็สินค้าไม่ค่อยแพงฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารข้าวแกงนะครับ ฝั่งนี้ คืออะไร โอ้มันมะม่วงนะครับ ร้านขายหมู คนเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เพราะว่า ใกล้จะค่ำแล้วล่ะ ปลานิลทอดตัวเบ้อเร่อเลยฝั่งขวามือ ผลไม้เราก็จะเดินมาถึง ข้างหน้าพอดีตรงซอยจำนงนะครับ ลอดช่องโถใหญ่เบ้อเร่อ ผลไม้แตงโมผ่าครึ่งข้าวโพดนะครับต้มอยู่ที่ตลาด ผู้คนมากมายตลาดดินแดง เป็นแหล่งที่ ผู้คนมาไม่ค่อยขาดนะครับตลาดนี้เพราะว่ามันเป็นชุมชนที่มีแฟลตมีอะไรอยู่ใกล้ๆรอบๆนี้เพราะว่าแฟลตแต่ละแฟลตมันมีคนเยอะนะครับ แฟลตไม่รู้กี่สิบแฟลตนะครับ เวลาตอนเย็นคนก็ลงมาจากแฟลตมาซื้อกับข้าวกันเพราะว่า มันใกล้มันไม่ไกลถ้าไปที่อื่นก็ต้องนั่งรถหมอกรถเมล์ไปอันนี้เดินลงมาหาซื้อขึ้นไปกินได้เลยนะครับตลาดดินแดงแห่งนี้ นี่ปากทางนะครับ ปากทางที่เรานี่จะเดินย้อนกลับแล้วครับงานนี้ เดี๋ยวจะเอาภาพเดินย้อนกลับช้าๆมาให้ท่านผู้ชมชมนะครับ
อะไร